สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องต่ายสาวลาว มื้อนี้มาก้อยกระปุ้นกันทุกคน ก้อยกระปุ้นเคยกินบ่ทุกคน สิก้อยกระปุ้นสูตรสาวลาวเด้อ มาเด้อมากินนำกัน ขั้นตอนก็มี เฮาสิใส่หยังแหน่เนาะ เฮาจะใส่พริก พริกซอย กระถิน มะนาว และก็ที่ขาดบ่ได้คือผัก เราต้องใส่ผักหลายๆ อันนี้ก็จะเป็นผักสะระแหน่เนาะ คือสิแม่นบ้านเราก็เอิ้นผักหอมเสริม แล้วก็มีถั่ว มีต้นหอมผักชี มาก้อยลงกันเลยเนาะ กระปุ้นเราก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเพื่อความแตกตัวมันจะบ่ต้องเป็นก้อนเนาะ คนมันจะคนง่ายๆ เข้าเนื้อเข้าหนัง ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ปลาแดกปลาร้าก่อนเนาะ จับเขย่า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้า จึ๊บ เราจะใส่ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิเค็ม มันสิกินบ่ได้ ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมนิดนึง นิดนิดนิด นิดนึง ใส่อันนี้ลงไปเลยเนาะ กระถิน หมักเผ็ดใส่หลายๆ ต้านโคโรนา <laughs> เว้าไปซื่อๆเด้อทุกคน บ่ฮู้ว่ามันต้านหรือบ่ต้าน แต่ว่ามันกินแก้แซ่บๆ เพื่อความแซ่บซื่อๆ อันนี้มะนาวเราก็จะใส่ลูกหนึ่ง อิงตามน้อยหลาย ผู้ใดก้อยน้อยก้อยหลายเนาะ ก้อยกระปุ้น ก้อยขนมเส้น มะนาว บีบลงไป นาว พอก่อน มันสิเปรี้ยวโพด ผงนัวทุกคน มาฮอดขั้นตอนนี้แล้ว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ ขาดบ่ได้ จึ๊บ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  เพิ่มความนัวเนาะ เราก็ใส่กะว่าพอดีกินแซ่บ ใส่หลาย เดี๋ยวผมสิล้น พริก พริก พริกป่น หน้าตาสูตรสาวลาวเองเนาะ <laughs> ขอคนก่อนจึงใส่ผัก หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ ก้อยกระปุ้น อยู่ลาวบ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอก อยู่ก้อยกระปุ้นเฮา แต่ว่าบ่ฮู้เด้อ บ่อนบ้านสาวลาวบ่เคยเฮ็ดกิน มาอยู่กรุงเทพแหละ พอได้กินนำเพิ่นก้อยกระปุ้น ว้าย หลายอีหลี ผักบัดนี้ ผักกะกะละมังหนึ่ง สะระแหน่ ถั่ว ใส่ผักหมักถั่วนำ เพิ่มความแซ่บ เพิ่มความแซ่บ ความแซ่บ ความนัว ปลา อุ้ย ใส่กระมังอันนี้ดีกว่า สุดๆไปเลย เคาะกระซ้ำใส่รสเนาะทุกคน น้ำลายแตก หอมมาเลย หอมมาเลย โอ้โห ก้อยกระปุ้น ให้พี่น้องเห็นคักๆ แจ้งๆ ชัดๆ สูตรสาวลาวเองเนาะ รับรองแซ่บจี๊ดจ๊าดจวดจ๊าด บ่แซ่บยินดีคืนเงิน รู้สึกว่าน้ำมันสิน้อย เราต้องใส่ปลาร้าเพิ่มเข้าไปเนาะ ปลาร้า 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 เพิ่มปลาร้าเข้าไป หอมๆ เดี๋ยวจั่งสิซีมอยู่เนาะ ว้าย อย่าเหี่ยเด้อ มันหก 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 มันเหี่ย หลายทุกคน อันนี้ก็มาก้อยให้เบิ่งซื่อๆ เด้อ ปาโถ เต็มกะละมังเลย เดี๋ยวซีมก่อนเนาะ ว่ารสชาติมันสิแนวใด เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเอง แซ่บอยู่ เสียอย่างเดียว คือมันบ่ส้ม เฮาอยากมันส้ม เฮาก็เพิ่มบักนาวลงไปเนาะ ปึ๊บ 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 ทั้งขี้มือ ทั้งฝีมือล้วนๆ เนาะ ตามเฮ็ดเองกินเอง แซ่บทุกคน มาเด้อ มาเด้อ ก้อยกระปุ้น ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็เอาไปเฮ็ดกินซะ สิได้ฮู้รสชาติของก้อยกระปุ้นเป็นแนวใด หอมอยู่บ่ทุกคน <laughs> ก้อยกระปุ้น บ๊ายบาย ไปเลยเด้อ